ต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เราจะเริ่มจากการสะบัดข้อมือ การสะบัดข้อมือก็จะช่วยในเรื่อง การใช้งานข้อมือที่มันเยอะและทำให้ข้อมือปวด เราจะมีการเคลื่อนไหวข้อมือเพื่อให้หายปวดนะคะสะบัดสะบัดสะบัดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นท่ายืดข้อมือนะคะ โดยการยื่นแขนแล้วก็หงายมือ แล้วก็ดึงมือเข้ามาค่ะกำแล้วก็ดึงมือเข้ามา เพื่อเป็นการยืด ข้อมือ ค้างไว้สักครู่ แล้วก็คว่ำมือลงค่ะ แล้วก็ดึงเข้ามา เราจะทำสลับกันทั้งสองข้าง เพื่อเป็นการ ยืดข้อมือ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอไหล่ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อ้อมไปที่บนหัวแล้วก็ดึงคอ ดึงหัวลงมา ซึ่งจะเป็นการเหยียด กล้ามเนื้อต้นคอไหล่ สลับข้างค่ะ ต่อไป จะเป็นท่าดัดแขนนะคะ ซึ่งท่านี้ จะเอามือไปด้านหลังนะคะ มือข้างไปด้านหลัง แล้วเราก็จะดึงข้อศอกเข้ามา ซึ่งท่านี้ จะเป็นการดึงบริเวณต้นแขนด้านใน แล้วก็มาที่ไหล่สะบักหลัง สลับข้างค่ะ ท่าต่อไป จะเป็นการดัดแขนด้านหน้า ท่านี้ประโยชน์ที่ได้รับก็คือการ ยืดแขนด้านหลังสะบัด แขนอยู่ด้านในนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปจะเป็นการยืดลำตัว ยกแขนขึ้น ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะจับข้อแขนไว้ แล้วก็โน้มตัวไปข้างมือที่จับ ดึงค่ะก้มตัวลงเยอะๆเอียงตัวเยอะๆท่านี้จะยืดเอวสะโพกต้นขา เปลี่ยนข้างค่ะ ท่าต่อไปค่ะ จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจากสะโพก ต้นขา ขาหน้าขาหลังนะคะ เหยียดขาอีกข้างหนึ่งออกไปข้างหน้า น้ำหนักตัวจะอยู่ที่สะโพก ค่อยๆหย่อนก้นลงนะคะขาด้านหน้าตึง โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ รักษาลำตัวให้ตึง หลังไม่แอน ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆขึ้น อีกข้างค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการบริหารข้อเข่า เราจะไม่หมุน แต่เราจะใช้การยก ขา ยืนขาเดียว ค่ะ ขาไปค่ะ ท่านี้จะช่วยกล้ามเนื้อต้นขา ซึ่งจะไปประคองหัวเข่า ซึ่งอาการบาดเจ็บจากหัวเข่าก็จะน้อยลง นะคะ สลับข้างค่ะ ท่านี้ถ้าทำได้สมควรทำอย่างน้อยๆวันละ10 ครั้งข้างละ10 ครั้ง โอเคค่ะ ต่อไปฝ่าเท้า โดยการเขย่ง
สุดๆค้างไว้แล้วก็ลง
ค่ะ
นะ
ค้างไว้แล้วก็ลงค่ะทำอย่างน้อย10 ครั้ง
ส่งฝ่าเท้าขึ้น เขย่งปลายเท้า เขย่งปลายเท้า
ท่านี้ถ้าทำบ่อยๆอาการปวดหลังก็จะหาย มันจะขึ้นมาถึงข้างหลังเลยนะคะ โอเคค่ะแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ